สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น EP ที่ 492 หรือ 492 นะคะ 1 เซตจะมี 3 กระถางนะคะ ราคา 180 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ โปรวันนี้จะเป็น 3 แถม 3 นะคะ 3 แถม 3 ได้อะไรบ้าง 3 ไม้จะได้ไม้กระถาง 4 นิ้วไปแบบนี้ 3 กระถางนะคะ ก็มีคะเหมือนเดิมเนาะ อาจจะมี 1 ต้นบ้าง 2 ต้นบ้างนะคะ วันนี้ 3 ต้นอาจจะไม่มีเนาะ ก็เป็น 1 ต้นบ้าง 2 ต้นบ้างในกระถางนะคะ เป็นไม้มีชื่อนะคะ 3 กระถาง แล้วก็จะได้ งานหัวนะคะ เป็นงานล้างรากห่อกระดาษทิชชู่ไปนะคะ 3 แถม 3 นะคะ 180 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 13 ตุลานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 14 ตุลานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถ โทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง EP เนาะ EP ที่ 492 นะคะ EP ปูจะ ขึ้นให้มุมบนซ้ายมือนะคะ แจ้งสำหรับลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะ บวกเพิ่ม 15 บาท 1 เซตก็จะเป็น 195 บาทนะคะ 3 แถม 3 วันนี้คุ้มๆจุกๆเลยนะคะ อะไรอีกเนาะเดี๋ยวขอโทษค่ะ <laughs> ดูเซตเผื่อสักเซต2เซตเนาะเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ ก็บางท่านก็ดูไว้3เซต4เซตเนาะเผื่อ1เผื่อ2มันไม่มีเนาะเรายังได้3ได้4ที่ดูเผื่อจาก2ไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกันนะคะเซตที่1กระถางที่1ตัวนี้จะเป็นคุณหญิงทองม้วนนะคะ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางเลยนี่นะคะ คุณหญิงทองม้วนนะคะ ชมพู2ก็ชมพูนะคะ ป้ายชมพูจะเป็นชมพูทวีปนะคะ ป้ายทุกใบเลยนะคะ ส่วน3จะออกเป็นแดงจะเป็นโรยล้นฟ้าไทยนะคะ พื้นแดงกระดูกขาวนะคะ แก่จะจัดเนาะนี่นะคะ3ส่วนแถม1แถม2แถม3นะคะ อึบอึบเดี๋ยว1จะเป็นนี่ตัวนี้ช่วงนี้ยุบแล้วขึ้นสวยมากนี่ ตัวนี้จะเป็นยุทธหัตถีนะคะ ขึ้นมาก็เป็นชมพูแบบนี้เลยเนี่ยหัวเกินนิ้วโป้งนะคะเนี่ย1ยุทธหัตถี2เป็นไม้หน้าเข้มๆแบบนี้เป็นโทนแบบน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆน้ำตาลแดงนะคะ จะเป็นเพชรสีนินไม้หน้าเข้มนี่ก็ประมาณนิ้วโป้งนะคะ2ส่วน3ให้2นับ1จะเป็นสุดปรารถนานะคะ ให้2นับ1อันนี้ก็จะได้ไป4หัวนะคะ เป็นของเซตที่1นะคะ เซตต่อไปเซตที่2นะคะ กระถางที่1จะเป็นกิตติมาเจจิรานะคะนี่ลายหินอ่อนแบบนี้ นี่นะคะ กิตติมาเจจิรานะคะ1 2ไม้ป้ายแดงๆแบบนี้เลยเทพเทวฤทธิ์ดูป้ายสวยมาก นี่นะคะเทพเทวฤทธิ์นะคะ2ส่วน3ก็จะเป็นโทนแดงจะเป็นกำเนิดทรัพย์นะคะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะกำเนิดเงินกำเนิดทองนะคะกำเนิดทรัพย์นะคะ3แถม1แถม2แถม3นะคะแถม1ตัวนี้จะเป็นนารีบุรพานี่กำลังกลางเลยป้ายชมพูสวยๆนี่ใหญ่เกินนิ้วโป้งอยู่นะคะ1นารีบุรพา2สุดรักนะคะด่างฮาร์ปเลยเป็นด่างออกเหลืองนะคะเป็นไม้ด่างนี่รอดใหม่มาละ ดูหัวนะคะเนี่ยเกินนิ้วโป้ง สุดรักนะคะ2 3จะเป็น ดาวอังคารนะคะเป็นไม้พื้นแดงแล้วก็กระดูกดำแบบนี้แดงแกจะจัดมันจะเป็นแบบแดงเปื่อๆหน่อยไม่ได้แดงแป๊ดนะคะเป็นแดงแบบ แดงเลือดหมูก็ได้นะคะเนี่ยนี่หัวเกินนิ้วโป้งอันนี้จะเป็นของเซตที่2นะคะคุ้มๆเลยนะคะวันนี้เซตต่อไปนะคะเซตที่3นะคะกระถางที่1นี่ จะเป็นพระธาตุวายโยเป็นไม้ด่างนะคะนี่พระธาตุวายโยนะคะ1นี่ไงดาวอังคารนะคะ2ดาวอังคารเห็นไหม อย่างตัวเนี้ยมันก็จะหน้าเริ่มเปิดมานะคะแต่อยู่นอกตู้เป็นหัวมันก็จะ พื้นเข้มกว่านี้นะคะ ดาวอังคารนะคะ2อันนี้เป็นโทนแดงเลย3จะเป็นปีกมารไม้ทรงคอมแพคเป็นไม้ใบหอกหน้าเข้มของที่สวนมี2ต้นในกระถางนะคะนี่นะคะ3แถม1มาอีกแล้วนะคะตัวนี้นี่ ยุทธหัตถีเหมือนกันไหมเหมือนตะกี้ไหมคล้ายๆนะคะเนี่ยประมาณนิ้วโป้งนะคะ1นะคะยุบแล้วขึ้นสวย2เพชรมณฑลไม้หน้าเข้มลวดลายเป็นใบแข็งก้านแข็งแม่1ลูก1นี่เห็นไหม แม่กำลังกลางนะคะหัวใหญ่เลย2ส่วน3จะเป็น พรกนกนะคะแก่จะจัดพื้นก็แทบจะออกขาวเนาะเป็นเขียวอ่อนๆนะคะแต่กัดสวยพื้นเดี๋ยวตรงกลางเขาก็จะเป็นสีชมพูแต่ก็เนี่ยอาจจะเล็กกว่านิ้วโป้งนิดนึง อันนี้เป็นของเซตที่3นะคะ เซตต่อไปเซตที่4นะคะ1นี่ ตัวนี้จะเป็นพลอยอัคนีไม้ด่างของที่สวนนี่นะคะใครเลี้ยงไว้ไม่ต้องตกใจนะคะถ้าเข้าสู่หน้าหนาวอากาศเย็นสีมันจะ เข้ม ด่างอาจจะหายแต่รอเลี้ยงไว้เลยเลี้ยงให้มันลงหัวไว้นะคะเดี๋ยวหน้าร้อนหน้าฝนเนี่ยก็จะหน้านี้เลยนะคะ1 2ป้ายจะจัดแบบนี้นี่ เพชรบ้านปทุมนะคะช่วงนี้กำลังสวยเลยนะคะ2ส่วน3เทราปตีนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะเทราปตีนะคะ3แถม1ตัวนี้จะเป็นดาวเหนือนะคะดาวเหนือนี่ประมาณนิ้วโป้งเกินนิ้วโป้งอยู่นะคะ1 2พัทยานี่เกินนิ้วโป้งนะคะ3เรียกทรัพย์นะคะเรียกเงินเรียกทองอาจจะเรียกกว่านิ้วโป้งนิดนึงนี่เป็นของเซตที่4นะคะ เซตต่อไปอึ๊บอึ๊บอึ๊บ มันต้องค่อยๆไปเนาะเพราะว่าหัวมันอยู่ในถาดนะคะเซตต่อไปเซตที่5นะคะ1ดูตัวนี้ พัทยาโอ้โหสวยมากนะคะ เท่าที่เลี้ยงมาเนาะเลี้ยงพ่อขายเนี่ยชอบแดดอยู่เหมือนกันนะคะ นี่อยู่ในตู้นะเพราะว่าของปูต้องเพาะไว้ในตู้นะคะ1พัทยา2เทพเทวฤทธิ์ นี่2นะคะเทพเทวฤทธิ์3ไก่เศรษฐีมี2ต้นในกระถางนะคะไก่เศรษฐีนะคะ แถม1แถม2แถม3แถม1คอยอัคนีนะคะอยู่นอกตู้นะมันสีมันก็จะแบบนี้นี่แต่ความแข็งแรง มีแน่นอนอันนี้ก็อาจจะ เล็กกว่านิ้วโป้งนะคะข้อนิ้วนะคะเนี่ย ไม่ตายแน่นอนนะคะ1 2คมขวัญเขียวไม้เขียวป้ายชมพูนี่2นะคะ3โอ้โหพันดาวงานเจาะหัวดูหัวเบ้อเริ่มเลย เนี่ยงานเจาะหัวนะคะ เป็นของเซตที่5เซตต่อไป เซตที่6เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง6กระถางที่1จะเป็น เจ้าสาวมี2ต้นในกระถางนะคะเจ้าสาวนี่1 2สายพระเนตรเห็นไหมเม็ดแดงเริ่มมาละ สายพระเนตรนี่ต้องใช้เวลานะคะกัดนะคะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าส่วนมากไม้พื้นเขียวกัดสีจะใช้เวลานะคะแต่ถ้าได้กัดคือสวย จึ้งเลยนะคะสำหรับสายพระเนตรเนาะ2 3จะเป็นชายชนนะคะดูป้ายแบบ3นะคะชายชน แถม1จะเป็นชมพูทวีป หัวเกินนิ้วโป้งนะคะ1 2อุดรธานีเห็นไหมอุดรธานีอยู่ข้างนอกมันจะออกส้มๆหน่อยแต่ถ้าอยู่ในตู้พื้นมันยังเขียวเนาะ นี่เกินนิ้วโป้งนะคะ2ส่วน3โอ้โหหัวบึ้มเลย เป็นเพชรสีนินดูหัว เป็นของเซตที่6นะคะ เซตต่อไปเซตที่7นะคะ1จะเป็นนี่พัทยากลมหวานๆสีชมพูหวานๆแบบนี้เลย สวยนะคะ1 2เพชรบ้านปทุมแล้วดูนี่ก็ออกป้ายชมพูแดงๆนี่2นะคะ3ไก่เศรษฐี2ต้นในกระถางนะคะ3นี่ แถม1ให้2นับ1จะเป็นจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะให้2หัวนับ1แบบนี้นะคะ1 2พลอยอัคนีนี่ หัวเกินนิ้วโป้ง ส่วน3เป็นไม้เก่าเป็นพระนารายณ์ดูโอ้โหพื้นแดงขอบเขียวอยู่นอกตู้ถ้าแทงขึ้นมาใหม่ก็คือมันก้านแข็งหน้าเข้มไปเลยนะคะแล้วหัวใหญ่มาก เป็นของเซตที่7นะคะ เซตต่อไปเซตที่8นะคะกระถางที่1เมืองนครชุมดูป้ายความเข้มๆนี่คือป้ายนะคะเนี่ย1เมืองนครชุม2ไม้ด่างมณีนาราใบล่างนี่วันส่งอาจจะช้ำขอบนะคะเพราะด่างเยอะเนาะนี่2 3ปีกมารไม้ใบหอกหน้าเข้มทรงคอมแพคมี2ต้นในกระถางนะคะนี่นะคะ3นะคะ แถม1จะเป็นแถมไม้เก่านะคะ1นะคะเท้าหิรัญพนาศูนย์ดูความป้ายยุบแล้วขึ้นแบบจึ้งเลยนะคะนี่ประมาณนิ้วโป้งนะคะ1นะคะ2ตัวนี้จะเป็นยักษ์ทศกัณฐ์จะกัดชมพูกว่านี้ นี่หัวก็ใหญ่นะคะ2ส่วน3ตัวนี้จะเป็นลูกไม้นะคะดูยุบแล้วขึ้น ลูกไม้เมล็ดนะคะหัวใหญ่นี่เป็นของเซตที่8นะคะ เซตต่อไปเซตที่9เซตไม้เก่าหนุมานเนาะหนุมาน2ตัวนะคะ9นะคะกระถางที่1อมพับพานะคะนี่1นะคะหนุมานอมพับพา2หนุมานอาสามี2ต้นในกระถางนะคะนี่หน้าเริ่มกัดสีมาแล้วแดงๆ2ต้นนะคะส่วน3จะเป็นเจ้ากรุงอังวะบอนกาบมี2ต้นในกระถางนะคะ2ต้นในกระถาง แถม1ก็เป็นแถมไม้เก่าเนาะ1นี่พระนารายณ์นี่นะคะ1นะคะพระนารายณ์2ตัวนี้จะเป็นปึ๊บแป๊บนึง ดูให้ดูหูก่อนนี่ไม้เก่า พญาสุรเสนนะคะนี่ดูยุบแล้วขึ้นสวยมากหัวนี่ ส่วน3ให้2นับ1เป็นนางกิรินีดูนางกิรินีนะคะขึ้นมาแบบแดงมาเลย หัวใหญ่เลยทั้งคู่นะคะให้2นับ1ได้ไป4หัวเป็นของเซตที่9นะคะ เซตต่อไปเซตที่10ก็ไม้เก่าเลยนะคะ1จะเป็นพญาหงส์ มี2ต้นในกระถางนะคะนี่หงใต้ใบ เดี๋ยวแกจะจัดก็มีเยอะกว่านี้นะคะ2ต้นในกระถางนะคะ2จะเป็น ตัวนี้จะเป็นสีแดงนี้จะเป็น วิษณุกรรมประสิทธิ์แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชนะศึกนะคะ2ต้น2ชื่อใน1กระถาง ส่วน3จะเป็นนายทองเหม็นนี่นายทองเหม็น แก่โตกว่านี้จะสวยมากนี่นะคะ3แถม1ตัวนี้จะเป็น ยุทธหัตถีนี่อันนี้ใบต้นใหญ่กว่าตะกี้แต่หัวใหญ่อยู่นะคะนี่1 2ปัทมราชนี่ อดีตเคยแรมากเลยนะคะ ส่วน3ให้2นับ1ตัวนี้จะเป็นอ้อมกอดแห่งขุนเขานี่ให้2หัวนับ1 เป็นของเซตที่10นะคะ เซตต่อไปเซตที่11นะคะ1จะเป็นรัตนรุ่งโรจน์ดูความด่าง อาจจะช้ำขอบเนาะแจ้งมาก่อนอาจจะนะคะหลอดใหม่กำลังแทงขึ้นมาด่างแน่นอนนะคะ1 2เจ้าปอแก้วนี่ด่างใบกลมหน้าหวานๆเลย2นะคะ ส่วน3จะเป็นบอนกาบกัดสีนะคะตัวนี้จะเป็นอาทิตย์อุทัยกัดเอาเป็นสีแดงนะคะส้มอมแดงแหละมี2ต้นในกระถางนะคะอาทิตย์อุทัยนะคะ3แถม1 พันกันแถม1มณีมรกตดูโอ้โหด่างสวยแล้วหัวใหญ่มากนี่1นะคะ2สุนทรภู่ไม้เก่านี่3ริมขอบฟ้านี่เป็นของเซตที่11นะคะวันนี้จัดมาให้เลย15เซตจุกๆเซตต่อไปเซตที่12ไม้เหลืองไม้เหลือง2ต้น1จะเป็น จตุรเทพพื้นเหลืองกระดูกแดงแบบนี้นะคะจตุรเทพ2ลูกไม้เหลืองตัวนี้ป้ายก็จะเขียนว่าลูกไม้เหลืองนะคะโตมาก็จะเป็นเม็ดขาวเม็ดแดงนะคะนี่2 3จะเป็น ทวาทศมาศเป็นไม้กัดสีออกสีชมพูนะคะ3นะคะ แถม1 ชายชนนี่แถม1ชายชนหัวก็ประมาณนิ้วเกินนิ้วโป้งอยู่นะเนี่ย นี่นะคะ1ชายชน2เทพพนม เล็กกว่านิ้วโป้งนิดนึง2นะคะ3เป็นเมืองพิษณุโลกใบกลมแบบนี้อันนี้เป็นของเซตที่12นะคะ เซตต่อไปเซตที่13 1จะเป็นใบหอกเล็บมังกรด่างนะคะมี2ต้นในกระถาง เล็บมังกร2ก็นี่ใบหอกเป็นหางหงมี2ต้นเช่นกันนะคะหางหงเป็นไม้ด่างทั้งคู่นะคะทั้งเล็บมังกรและหางหงเนาะ ส่วน3จะเป็นไม้พื้นแดงกระดูกขาวจะเป็น โรยล้นฟ้าไทยนะคะโรยล้นฟ้าไทยนะคะ3แถม1รัตนสินนะคะงานเจาะหัวนี่1รัตนสิน2พรกนกอันนี้มีตำหนิเดี๋ยวเล็มๆให้นะคะแต่ไม่ตัดใบเนาะเล็มๆอันที่มีตำหนินะคะ หัวนี่เกินนิ้วโป้งนะคะ2 3กินรีร่ายรำไม้ใบหอกกับสีชมพูของที่สวนนี่เป็นของเซตที่13นะคะ เซตต่อไปเซตที่14นะคะ1จะเป็นจันทระเทพบุตรเห็นไหมใบใหม่ป้ายสวยมากแต่มันก็ป้ายทุกใบนั่นแหละนี่นะคะ1เป็นหน้าออกแดงนะคะเซตนี้2ปราสาททอง 3แก้วมังกรแดงๆอ่อนๆเปื่อๆมี2ต้นในกระถางนะคะแก้วมังกรนะคะ3แถม1จะเป็น วิมานดินหัวใหญ่มากดูหน้าเขาสวยเป็นไม้ทรงคอมแพคนะคะ2มณีนาราใบใหม่มาก็เผือกเหมือนกันแต่ไม่ได้อยู่นอกตู้มันก็จะไม่ได้เผือกแบบอ่อนแอนะคะเนี่ย ก็เล็กกว่านิ้วโป้งนิดนึงนะคะ2มณีนารา3เทพีบ้านไพรนะคะเป็นไม้ด่างเนาะนี่ เป็นเซตที่14เซตต่อไปเซตที่15เซตสุดท้ายเลย ฮึบฮึบ ชายชนนะคะ1นี่ดู ป้ายทุกใบป้ายสวยด้วยนะคะ1 2มณีวาสนา นี่เป็นไม้ด่างเนาะ2ส่วน3จะเป็นนางมนโทมี2ต้นในกระถางนะคะจะเป็นพื้นชมพูนะคะนี่ใบพิ้วๆหน่อยนางมนโทนะคะ3แถม1เป็นไม้เก่าตัวนี้จะเป็นนางมัตซีดูนางมัตซีนะคะนอกตู้คือสวยอะ่ะ เล็กกว่านิ้วโป้งนิดนึงนะคะดูกัดหน้าสวยนะคะ1 2พระนารายณ์นี่ ดูหัว3ริมขอบฟ้า ด่างสวยนะคะก็เล็กกว่านิ้วโป้งนิดนึง เป็นของเซตที่15นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ3แถม3นะคะ180 บาทรวมส่งมีทั้งหมดเลยจุกๆ15เซตปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ